สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถยนต์ Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับสำหรับรถพรีเมียม SUV นะครับที่ทาง Honda เขานำเข้ามาขายในบ้านเรานะครับซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถที่นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับก็คือเจ้า New BRV นะครับ รูปโฉมภายนอกเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันคล้ายๆเดิมนะแต่ถ้าไปดูในรายละเอียดอย่างคลิปก่อนนู้นนะครับที่ผมไปทำไว้แล้วในช่วงเปิดตัวและไปลองขับมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลทุกอย่างของเขาเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในตัวรถเนี่ยหลายๆจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์ระบบเกียร์ต่างๆนานาเนี่ยจะมีได้รับการปรับเปลี่ยนหมดรูปโฉมภายนอกก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแต่ที่เรายังคิดว่ามันยังคล้ายคลึงเดิมก็เพราะว่า BRV เนี่ยรูปทรงเขายังคงหน้าตาคล้ายๆเดิมอยู่มันก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่อง BRV ว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับจุดแรกนะครับก็คือเรื่องความ สวยงามด้านนอกนะครับที่มีการเพิ่มและก็พัฒนาขึ้นมานะคือพวกไฟหน้านะครับพวกรูปทรงการออกแบบเนี่ยอันนี้ก็คือมีความสวยงามทันสมัยมากกว่าโฉมก่อนนะครับแต่เรื่องความสวยงามนั้นก็ต้องแล้วแต่บุคคลอีกนะครับ จุดที่2นะครับก็คือเรื่องระบบช่วงล่างนะครับที่เรียกว่า เจ้า BRV โฉมใหม่ตัวนี้มีความ เรียกว่าขับได้สมรรถนะที่ ดีมั่นใจแล้วก็นุ่มนวลมากกว่าเดิมคมพวงมาลัยคมนะครับพวงมาลัยคมแล้วก็เรียกว่า ในเส้นทางต่างๆเนี่ยถือว่าขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ จุดที่3นะครับที่เจ้า BRV ยังคงมีให้แล้วก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องภายในห้องโดยสารที่เรียกว่ามากันถึง3แถว7ที่นั่งนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า แถวที่3เนี่ย มันก็ต้องเป็นจุดที่เรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่นั่งชั่วคราวได้เด็กเล็กๆนั่งทางสั้นๆนะครับชั่วคราวได้ถ้าจะให้สะดวกสบายสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยน เป็นที่วางสัมภาระในการเดินทางเราก็จะมีพื้นที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ เบาะ ด้านหลังแถวที่2เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้อีกนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ถ้าสมมติจะนั่งจริงๆแถวที่3เนี่ยก็สามารถช่วยกันเฉลี่ยพื้นที่ได้ ความสุขสบายที่ด้านหลังเนี่ยยังมีช่องแอร์มาให้ด้วยที่เพดานนะครับเรียกว่าสามารถใช้งานได้อย่างสุขสบายเหมาะกับเมืองไทยมากเพราะว่าส่วนใหญ่ห้องโดยสารใหญ่ๆเนี่ยแอร์ด้านหลังเนี่ยถึงจะอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป่าสู้ด้านบนไม่ได้ด้านบนจะเป่าได้ดีกว่านะครับ มาถึงจุดต่อมาก็คือเรื่องสมรรถนะของเครื่องยนต์ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดในระดับใกล้เคียงกัน ตัวนี้จะมีแรงม้ามากกว่าคู่แข่งนะครับ121 แรงม้านะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องที่ไม่มีไฮบริดไม่มีเทอร์โบ เรียกว่าเป็นเครื่องเบนซิน pure ๆนะครับ เกียร์อัตโนมัติ CVT ทั้งหมดนี้หลายๆ คนก็อาจจะบอกว่า อ้าว ก็เหมือนเครื่องเดิมของ BRV ตัวเก่า ใช่ครับบล็อกเขาเป็นเดิมนะครับบล็อกเป็นเดิมนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนมากมาย อันนี้ก็ขอให้ไปดูที่คลิปเก่า เพราะผมลงไว้ละเอียดเหมือนกันนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนภายในต่างๆทำให้ตัวรถมีสมรรถนะที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเกียร์ตัวช่วงล่างเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือทำให้รถขับดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างก็ได้รับการปรับเหมือนกันนะครับ เสริมตรงนู้นแต่งตรงนี้นะครับทำให้ตัวรถมี เรียกว่าการขับขี่ที่ดูดีกว่าเดิมนะครับ ดูดีกว่าเดิมแบบชัดเจนนะครับ ครับและสำหรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่เราได้พูดไปแล้วนะครับเขาก็มากับค่าตัวที่ในรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่น E อยู่ที่ 915,000 บาทนะครับ รุ่น EL นะครับ รุ่น EL ก็คือ 973,000 บาท ถ้าดูเรื่องราคานะครับ หลายๆ คนรวมทั้งตัวผมด้วย ผมก็คิดว่ายังแพงไปนะครับ แพงไป เรียกว่าราคาจะสูงไปสักนิดหนึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะครับ ซึ่งคู่แข่งของเขาก็จะมีไม่ว่าจะเป็น Xpander นะครับ Veloz นะครับ รวมถึงทางค่าย Suzuki ก็มีเช่นกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าคันนี้ หลาย ๆ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบความช่วยเหลือในการขับขี่ Honda Sensing ตัวนี้ให้มาเต็มเปี่ยมนะครับ เหมือนกับพวกเจ้า Civic CRV รุ่นใหญ่ ๆ ของเขาเลย เรียกว่าให้มาครบครันในรุ่นนี้นะครับ หลาย ๆ ระบบในรุ่นนี้มีมาให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของจากคู่แข่งนะครับ เพราะคู่แข่งพวกระบบพวก Cruise Control ต่างๆเนี่ยยังไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control ที่สามารถวิ่งตามคันหน้าได้เบรกได้อะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับระบบเตือนต่างๆ มีมาให้ครบครัน ใช้งานง่าย smooth ด้วยนะครับ ค่อนข้าง smooth ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปเปรียบเทียบกันเอานะครับ ว่าคุณคิดว่าไอ้ส่วนที่มีกับส่วนที่ไม่มีนะครับ กับราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถรับกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาของเจ้า Honda BRV คันนี้หรือเปล่านะครับ หรือคุณต้องการความสบายใจในแบบของการใช้รถยนต์ Honda นะครับที่เรียกว่าเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Honda เราใช้ Honda อย่างนี้ก็จบไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเจ้า Honda BRV คันใหม่คันนี้นะครับ ครับสำหรับภายในของเจ้า BRV ใหม่ก็ได้รับการปรับให้มีความ เรียกว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าโฉมเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกวัสดุนุ่มๆเนี่ยนะครับ ที่อยู่ตามที่เราสัมผัสได้นะครับ ตรงมือจับต่างๆนะครับ ตรงแผงประตูนะครับคอนโซลนะครับตรงนี้ยังนะครับ รวมๆแล้วก็ดูดีกว่าเดิมดูดีกว่าเดิมนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงมีมาให้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเล็กไปสักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าปุ่มปรับของระบบแอร์นะครับที่ก็สามารถใช้งานได้ง่ายดายนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นพวกปุ่ม เขาเรียกว่าอะไรจุดชาร์จต่างๆนะครับก็มีมาให้ใช้งานพอประมาณที่วางแก้วคันเกียร์แบต คล้ายๆรุ่นอื่นของ Honda นะครับตำแหน่งผู้ขับขี่ตรงนี้ พวงมาลัยก็ยังเป็นทรงเดิมนะครับทรงเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Honda เขามี มัลติฟังก์ชันควบคุมต่างๆและรุ่นนี้นะครับ มีตัวแป้น Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับสามารถใช้งานบวกลบเกียร์ได้เล่นได้นะครับ หน้าปัดก็ยังเป็นความคลาสสิกก็คือเป็นแบบเข็มเป็นสองวงนะครับตรงกลางจะมีจอนะครับเป็นจอแสดงข้อมูลต่างๆการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นอัตราความสิ้นเปลืองนะครับ การกินน้ำมันต่างๆเนี่ยก็จะมีให้ตรงกลางเนี่ยแต่ยังไม่ใช่ระบบเดียวกับพวกรุ่นใหม่ๆล่าสุดของทาง Honda ที่เป็นจอเลยยังนะครับอันนี้ก็คือเน้นใช้งานเน้นความสวยงามแล้วก็ดูชัดเจนนะครับนี่ก็คือภายในของเจ้า BRV คันนี้นะครับเรียกว่าก็ใช้งานแหละรถใช้งานเพราะว่ารถประเภทนี้ผมว่านะ เน้นการขับขี่เน้นการใช้งานง่ายดายนะครับแล้วก็เรียกว่าอเนกประสงค์เป็นหลักนะครับ ครับและนี่ก็คือความอเนกประสงค์ของเจ้า BRV นะครับนี่นะครับก็คือเบาะนะครับที่บอกว่าปรับได้นะครับนะครับปรับนะครับปรับพับนี่นะครับก็จะเห็นว่าเบาะแถวที่2เนี่ย ก็สามารถปรับไปได้อีกนะครับที่สามารถใส่สิ่งของแนวตั้งนะครับหรือจะเป็นปรับไปพับธรรมดาก็ได้ไม่ต้องพับไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเรียกว่าสามารถทำได้หลายรูปแบบมากนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าตรงนี้คือทาง Honda เนี่ยเขาเก่งด้านการออกแบบเกี่ยวกับเบาะอย่างนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าต่างระดับกันหน่อยแต่ก็ถือว่า ทำให้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับในบางรุ่นของ Honda เนี่ยเรียบไปเลยนะครับเรียกว่าก็แล้วแต่ลักษณะของตัวรถด้วยนะครับนี่นะครับที่ด้านหลังไม่ต้องห่วงครับตามสไตล์ของรถญี่ปุ่นนะครับที่วางแก้วที่เก็บของจุดชาร์จนะครับที่สามารถใส่ตัวแปลงได้นะครับสะดวกสบายเพราะว่าสมัยนี้นะครับตัวแปลง พวกแกดเจิตต่างๆของเราเนี่ยใช้สายชาร์จไม่เหมือนกันเลยนะครับนั่นนะครับจะเห็นช่องแอร์ที่พูดไปแล้วนะครับก็คือ ส่งกระจายความเย็นด้านหลังได้อย่างสะดวกสบายนะครับและนี่ก็คือห้องโดยสารของเจ้า BRV นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจคุณเลยทีเดียวนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่า สามารถใช้งานได้หลากหลายสำหรับรถคันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบ ขนของนะครับหรือใช้งานแบบ อเนกประสงค์นะครับ ครับในช่วงที่เราได้มาลองขับเจ้า BRV ใหม่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ขับระยะทางไกลๆกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย test group เราได้ลองประมาณ100 กิโลนะครับตอนนี้เรามาใน เส้นทางที่เราได้ลองไกลขึ้นนะครับระดับประมาณ 300-400 โลขึ้นไปนะครับ ก็ในการขับช่วงทางตรงเนี่ยหรือการเดินทางไกลเนี่ยสะดวกสบายนะครับกับฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ซึ่งคันนี้มีมาให้นะครับ สามารถ ขับขี่ได้โดยการติดตามคันหน้านะครับ แล้วก็คันหน้าเขาจะเบรกเขาจะลดความเร็วเขาจะเพิ่มความเร็วหรือแม้แต่มีรถมาตัดหน้าเราเข้าแทรกระหว่างช่องว่างระหว่างเรากับคันหน้าเนี่ยเขาก็สามารถปรับระยะห่างให้ได้นะครับตามความเร็วที่เราต้องการเลยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวจะมีบางช่วงแค่นั้นเองตอนที่ช่วงที่เร่งตามคันหน้าถ้าเราแบบว่าเรารับความเร็วไว้สูงหน่อยเนี่ยเขาก็จะเร่งไปด้วยความรวดเร็วซึ่งมันจะเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยเลยนะครับปล่อยเลยปล่อยมือจับแค่ประคองไว้เฉยๆนะครับขานี่ว่างๆเลยนะครับแล้วก็จะมีระบบที่รักษาอยู่ในเลนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ทำงานได้ smooth มากผมได้ลองตรงช่วงบางโค้งเนี่ยเราเอามือจับพวงมาลัยไว้เบาๆนะครับ เขาก็จะพยายามประคองให้มันอยู่ระหว่างเส้นแล้ววิ่งเข้าโค้งไปนะครับโค้งกว้างๆนะไม่ใช่โค้งแคบนะครับก็ถือว่าช่วย ในยามที่เราพลั้งเผลอได้นะครับแต่ไม่ควรใช้งานเป็นจริงเป็นจังนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นระบบช่วยเหลือแล้วกัน ความ ปลอดภัยที่สุดก็คือเรานี่แหละขับขี่ด้วยความมีสติแล้วก็ ดู มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีสมาธิในการขับขี่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับอันนี้คือระบบช่วยนะครับ ข้อมูลต่างๆก็อย่างที่บอกครับมีหน้าจอแสดงเช่นการปรับระยะห่างคันหน้าคันหลังเนี่ยตรงนี้ที่แผงข้างนี้ อยู่นี่หมดเลยนะครับตรงปุ่มนี้ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็สามารถแยกการเปิดปิดได้เช่นระบบเปิดปิด การรักษาอยู่ในเลนเนี่ยก็กดปุ่มปุ่มเดียวเลยไม่ต้องเข้าเมนูให้ลึกเป็นปุ่มเดียวๆขึ้นมาเลยถือว่าโอเคเลยอันนี้ดีนะครับอันนี้ดีไม่ต้องไปเข้าเมนูหน้าจอลึกๆอย่างนั้นใช้งานไม่สะดวกนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งอย่างนะครับที่เราเจอกับการเดินทางไกลนะครับแล้วก็ระบบช่วงล่าง ที่เขาปรับมาเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ามีความนุ่มหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเงียบห้องโดยสารก็ถือว่า ทำได้ดีกว่าเดิมแต่ก็ยังพอได้ยินเสียงอยู่บ้างนะครับมีเสียงบ้างเสียงยางเสียงลมเล็กน้อยนะครับ กับตอนที่เรา kick down หรือเราเร่งทำความเร็วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่า ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับตามสไตล์ของรถ Honda ว่ารถ Honda เวลาเขาที่ kick down เนี่ยเสียงเครื่องยนต์เขาจะดังนะครับก็จะมีเข้ามาในห้องโดยสาร ก็ไม่มากไม่มายนะครับพอให้ได้ feeling ความรู้สึกของความเป็น อัตราเร่งในอัตราเร่งเราจะได้รับรู้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ที่เขาบอกว่าเขาเซ็ตมาใหม่เนี่ยพอเดินทางไกลแล้วก็ถือว่าให้ความ smooth ดีนะครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องเวลาเราต้องการแซงเวลาต้องการ ขับขี่ด้วยความเร็วเนี่ยถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับก็ถือว่า โอเคนะสำหรับเจ้า BRV นะครับคันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปนะครับระบบแอร์นี่ถือว่าเย็นฉ่ำใช้ได้เลยกับสภาพอากาศร้อนๆบ้านเราอย่างนี้นะครับ ถือว่า ไม่ต้องกลัวเลยว่า ข้างหน้าหนาวข้างหลังร้อน คือสามารถปรับได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่อิสระก็ตามนะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้ ติดอยู่อย่างเดียวที่ผมตินั่นแหละครับก็คือเรื่องของค่าตัวที่คิดว่ายัง ถึงแม้ว่าเขาจะมีระบบต่างๆมาแบบเยอะกว่าคันอื่นแต่ว่าด้วย ค่าตัวที่พอเราไปผู้ใช้รถไปดูรถเงี้ยอาจจะถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้นะถ้าเป็นคนที่ ใช้รถจากราคาจาก ออปชั่นจากอะไรเงี้ยเขาอาจจะคิดว่าเอ้ย ราคาแพงไปไหม 900,000 กว่าสตาร์ทที่ 900,000 กว่านะครับก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลละกันเพราะว่าความพอใจความคุ้มค่าของแต่ละคนนั้น วัดกันยากเหมือนกันบางคนก็อาจจะใช้ความสบายใจหรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ผมบอกไปแล้วคือ ใช้ Honda มาตลอดก็ใช้ต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับคนที่เขาไม่ได้คิดเรื่อง ว่าการเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเคยใช้อะไรเขาเป็นอยากจะใช้รถคันแรกหรืออยากจะใช้รถประเภทนี้เนี่ยเขาอาจจะคิดเยอะหน่อยนะครับตรงนี้ก็ต้องไปลองพิจารณากันดูนะครับนี่ก็คือข้อมูลส่วนหนึ่งในการ ได้ทดลองขับเจ้า BRV ในระยะทางไกลๆนะครับก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมไป ความสำคัญของการขับขี่ทางไกลก็คือเรื่องการ บริโภคน้ำมันก็คือคันนี้นะครับก็อย่างที่ช่วงขามาเนี่ยผมทำได้19กว่านะครับ19กว่า 19.6.7 นะครับ ขากลับนี่ก็อยู่ประมาณนี้แหละก็คือเอาง่ายๆ18 อัพ ทำได้แน่นอนทั้งที่เขาเคลมมานะที่16กว่าๆเอง ก็ไม่มีไม่เยอะนะที่รถ ที่เคลมจากโรงงานมาแล้วจะทำได้ดีกับโรงงานนะครับคือเราก็ขับขี่ธรรมดานะครับไม่ได้ไปขับขี่ช้าอะไรนี่ก็ขับอยู่100นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่กล้องตาม เส้นทางต่างจังหวัดเนี่ยกล้องที่จับเนี่ย ถ้าในเส้นทางที่ไม่ใช่ทางหลวงเส้นใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ90ที่กล้องเขาตั้งไว้แล้วถ้าเป็นแบบว่าทางไฮเวย์ใหญ่เนี่ยเขาก็จะ120ซึ่งเราก็ขับไม่ให้เกิน120ไว้นะครับรับรองได้ไม่โดนแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ตัวเลขประมาณนี้แหละนะครับถือว่าผมว่าใช้งานได้นะเพราะว่ายังไง ถ้าตัวเลขเยอะไว้ก่อน เราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปได้ในส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่า น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของเขานะครับก็คืออัตราความสิ้นเปลืองที่ผมว่าทำได้ไม่ยากทั้งที่ไม่ได้มีระบบไฮบริดมอเตอร์อะไรมาช่วยเลยอันนี้เครื่องยนต์ล้วนๆนะครับก็สุดท้ายก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า BRV ใหม่คันนี้ครับ นี่นะครับก็คือตัวเลขของการเดินทางของเราในทริปนี้นะครับก็คือ700กว่ากิโลนะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ 8.4 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเลยนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ได้ขับช้าสักเกินไปหรือเราไม่ได้ขับเร็วนะก็ถือว่าเป็นความเร็วใช้งานที่เรียกว่าไปไหนมาไหนสะดวกสบายแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า BRV ใหม่คันนี้ครับผม